ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะก็ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Pass Bomb ครับผมนะก็เป็นเกมประมาณว่าผัดกันถือระเบิดครับผมนะอย่าให้มันหมดเวลาเพราะว่าไม่งั้นมันจะระเบิด <laughs> โคตรง่ายเลยคอนเซ็ปต์โคตรง่ายเลยครับผมนะอันนี้คือผมคู่กับพี่ชายคนนั้นนะที่เขาเวลานับถอยหลังอยู่นั่นน่ะคือผมว่าอ้าว ขอโทษได้ไหมอะคุณลืมไปว่ามันแบ่งสีอะ <laughs> ก็คือว่าผมอะต้องไปกดรับระเบิดจากเขาครับผมนะแบบเขาก็ต้องเดินมาให้ผมอย่างเงี้ยก็คืออย่าให้มันหมดเวลาอันนี้ผมเป็นคนถือก่อนอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะกูต้องไปทางไหนวะอันนี้คือที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยเห็นป่ะเวลาจะนับถอยหลังอยู่กับผมนะผมต้องเอาไปโยนให้เขาเห็นอย่างนี้เห็นป่ะแล้วถ้าเกิดผมเดินไปหยิบมาก็จะเหลือเห็นป่ะ ก็จะนับเวลาใหม่ผมให้เขาก็ เอาไปดิเอาดิเออเห็นป่ะก็จะเริ่มนับใหม่อย่างนี้เอ้ย อย่างนี้คือเขาเล่นไปนะเนี่ยคือเขาเดินมาให้ผมเองเลยเห็นป่ะเนี่ย เอ้ยผมว่าอันนี้แหละง่ายละกูจบคลิปง่ายละโอ้ยแบบเดินสลับกันฉับกระฉับกระเฉงเลยแบ่งมาโอเคไปคนทางใครทางมันเจอกันดีฝั่งครับพี่ชายเจอกันดีฝั่งครับ มาครับ มาครับมาครับมาเร็วๆเร็วๆจะเคเอาระเบิดไว้โอ้โหมันมีแบบเมื่อกี้แบบขั้นตอนแบบเสียวไส้เลยนะอันนี้ต้องลงข้างล่างใช่ไหมโอเคโอเคลงข้างล่างเฮ้ยลงทำไมอะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันต้องเดินแบบข้ามกำแพงมึงมาเอาระเบิดไปเออโอ้โหต่างคนเอ้ยเอามาให้กูกลับโอเคไม่เป็นไรกูเดินก่อน เอาไปโอ้โหเดินหลังเขาระเบิดต่อหน้าต่อตาเลยไม่เป็นไรครับทำได้ครับเอามาผัดกันถือผัดกันถือผัดกันถือเออมึงเอาไปนี่เอาวะทุกคนต่างเล่นกันเป็นครับทุกคนต่างเล่นกันเป็นเอามาสลับกันสลับกันอันนี้คืออะไรวะระเบิดที่พื้นอะ ผัดกันถือดิเฮ้ยเอาวะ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 เฮ้ยเอาวะจบคลิปง่ายไว้จบคลิปง่ายไว้ <laughs> จบคลิปง่ายไว้จบคลิปง่ายไว้เฮ้ยเล่นกันเป็นเล่นกันเป็นเอาไปโอ้โหทุกอย่างมันรวดเร็วไปพี่ชายรีบกระโดด รีบกระโดดรีบกระโดด เอาละเอาละมา checkpoint หนึ่งยังไม่ถึงเลยอ่ะเฮ้ยแต่เราเข้าใจกันดีนะคนเมื่อกี้อะคนเมื่อกี้มาเล่นกับผมไหมดิเดินดูอะไรอะ ดู spin อยู่อ่ะอุ้ยเออว่าลืมเลยว่ามันมี spin ฟรี spin ดิ spin ดิ ได้อะไรเอ่ยอุ้ย revive ขอ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกูได้ C4 เหรอทำไมกูเอา C4 มาทำไมอ่ะอุ้ยเขาเชื่อมแล้วขอไปก่อนไปด้วยมานี่เร็วมึงกับกูเล่นกันดีอ่ะมาเร็วเรารู้จักกันเออ checkpoint อุ้ยผมมี checkpoint 2เอาเมื่อกี้ถึงแล้วเหรออ๋อถึงแล้วนี่ว่าอ๋อโอ้ผมลืมไปว่าผมเคยเล่นเกมนี้ไว้แล้วเว้ยผมกะว่าจะเอามาอัดให้ท่านผู้ชมดูกับผมนะอ๋อ ผมลืมเลยว่าผมเล่นมาถึงแล้วเฮ้ยเยี่ยมดีอย่างนี้ เอ้ยอันนี้ checkpoint 2แล้วเออผมก็เป็นอันขอโทษด้วยครับผมนะที่แบบว่า <laughs> แอบเล่นมาก่อนคือผมก็ต้องแอบเล่นมาเพื่อลองเชิงก่อนนะว่าเกมมันน่าสนใจหรือเปล่านะ <laughs> เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็ต้องเป็น checkpoint 3 ถึง 4ใช่ไหมถ้าพูดได้ถูก เอามา เดินมาดิ มึงจะถือให้มันระเบิดหรือไง เอามาโอ้โหเกือบระเบิดอยู่แล้ว เดินไปข้ามไปข้ามไปเดี๋ยวกูไปรับเองระเบิดเนี่ยเดี๋ยวกูไปรับ เอามาเอาแม่งเดินไปก่อนแล้วไม่เป็นไรเหลือตั้งหลายวิเหลือตั้งหลายวิ เอ้ยจะระเบิดแล้ว เหลือ9 วิมึงมาดิ ระเบิดมา วับโอ้โหทันพอดี ทันพอดีเป็นไงล่ะกูเล่นเก่งไหมล่ะกูเล่นเก่งไหมล่ะสมองกูคิดแบบนักปราชญ์อะนักปราชญ์อะ ผ่านใช่ไหมมึงผ่านใช่ไหมเออเอาไปผัดกันถือเออไปมึงไปฝั่งนู้นกูไปฝั่งนี้แยกกัน มา เอาไปสลับกันไปสลับกันไปไปสลับฟันปลาสลับฟันปลาเอามาเฮ้ยเอามาให้กูก่อนเอาไม่เอาให้กูก็ไปเลยก็ได้โอ้มึงเร็วใช่ไหมมึงเร็วใช่ไหมมึงทำได้นะมึงทำได้นะ10 วินะ10 วินะ เร็วเร็วเร็วโดดมาอย่าช้ามึง slow ทำไมอะ มึง <laughs> slow ตัวเองทำไมอะเอามาเออ เดิน อย่าเน็ตกระตุกเออเดินเอามึงรับไปสลับกันถือไปพร้อมๆกันไปพร้อมๆกัน ไปพร้อมๆกันนะครับเออพร้อมๆกันพร้อมๆกันดีครับดีครับดีครับเอามาขอถือหน่อยเออไป บับเฮ้ยผมสังเกตอยู่ด้านข้างเนี่ยว่ามันมี C4 เห็นไหมครับ rocket เนี่ยมันมี3กับ2เห็นไหมรู้ผมใช้ได้ว่าเอ้ยเพื่อนเมาก่อนเมาไปโอ้โห เกือบแล้วมัวแต่ไปดูด้านข้างเพลิน หรือว่าผมกดใช้ได้วะไอ้ตรงไอ้ด้านข้างเนี่ยถ้าเกิดว่ากดใช้ได้นี่น่าจะสนุกอยู่นะเนี่ยหรือว่าเอาไว้แกล้งคนอื่นวะน่าสนใจนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้ <laughs> เดี๋ยวได้ใช้เดี๋ยวได้ใช้ เดี๋ยวกูได้ใช้แน่นอนรอก่อนเอาขึ้นมา checkpoint อยู่ข้างหน้าใช่ไหมนะอันนั้นคือ checkpoint ใช่ไหมน่าจะใช่นะเอาไปเอ้ยเอามึงแบ่งกันถือก่อนดิ เอาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเขาไปแบ่งกันข้างหน้าก็ได้9 วิแล้ว เอ้ยโอ้โหมันผลักกูโอ้โหหินมึงลงแบบทุเรศมากมายเลยอ่ะโอ้ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยมึงกด revive เหรอเฮ้ยมึงแม่งรวยอ่ะมึงแม่งรวยอ่ะ <laughs> มึงแม่งรวยว่ะ อ๋อ ยังไงเนี่ยกูจะได้ไปไหม เฮ้ยไปเร็วเร็วเร็วโดดมาโดดมาเดี๋ยวกูเล่นลิ้นรอเดี๋ยวกูเล่นลิ้นรอเออเอาแม่ <laughs> โดนหินปัด <laughs> ขอกดเอาเอ้ยเอากูคืนชีพได้ด้วยเหรอเอากูทำได้ไงวะใครกดวะหรือกูกดหรือใครกดวะเอาช่างแม่งไปก่อนละกูไม่สนละ ใครกดไม่รู้แต่ที่รู้ๆกูไม่ได้เสียตังค์นะเมื่อกี้ รอ
ขมับแม่ง
เอ้ยมึงดูไอ้หินก้อนนี้ดิมันเป็นอะไรของมันวะเอ้ยเรามาเชื่อมกันใหม่ได้ไหมอะเรามึงก็ได้เอา เช็คเอ้ยไม่เอามึงมี checkpoint 2มาเนี่ยกูไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่นะมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะมึงหรือเปล่าเนี่ยหรือคนละคนกันวะ ขอคนเลือก checkpoint ได้ไหมอะอันนี้ checkpoint อะไรอะ1เหรอ checkpoint 1เหรอ โอ้โหดูท่าจะเป็น checkpoint 1ว่ะคุณเล่นเป็นใช่ไหมคุณเล่นได้ใช่ไหม เฮ้ยเขาดูเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเขาดูเล่นได้เขาดูเล่นได้มา เอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ไงถือว่าเป็นการโชว์ checkpoint 1ให้คุณผู้ชมดูครับผมนะว่า checkpoint 1มันเป็นประมาณไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับผมมา checkpoint 1ก็ประมาณนี้ ทางเดินไม่ได้เยอะอะไรมากมายไม่ได้ยากเท่าไหร่เดินได้ชิวๆอ่ะ เพื่อนกูไปไหนอะ เอาเพื่อนกูตายไปแล้ว <laughs> เพื่อนกูตายไปแล้วเอ้ยไหนๆก็ไหนๆผมขอลองกดนี้ระเบิดคือ C4 คืออะไรอ่ะอุ้ยเอา มันหยิบขึ้นมาวางไว้เลยอ่ะแล้วยังไงต่อฮะ คือผมกดอ๋อวางไว้แล้วกด โอ้กูเข้าใจแล้วแม่งกดระเบิดได้ด้วย <laughs> เอ้ยโอ้โหคนนี้เขา skin แบบบึ้มบ้ามว่ะเขาน่าจะมี checkpoint 2ผมว่ะ อ้าวหนีเลยเหรอไม่เชื่อกูเลย หนีเลยโอ้โหต้องกับผู้หญิงเท่านั้นหวายตายคู่กันไอ้บ้ามานี่กูเชื่อเอง เดี๋ยวกูเลือก checkpoint มีไหม อุ้ยอุ้ยเขามี ครับเขามีแสดงว่าเขาเล่นเป็นอยู่พอประมาณเขาเล่นเป็นอยู่พอประมาณเอาสลับกันถือไปแล้วผมมี rocket เนี่ย rocket น่าใช้อยู่นะแต่เดี๋ยวค่อย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนคนฟังอย่าช้าอยู่ใหญ่ คุณเล่นเป็นอยู่แล้วอะแค่กระโดดเนี่ยอ้าวไปสลับกัน ปั๊บ โอเคกูล่วงอ่ะมา โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวโดดไปรับระเบิด นี่เอาขึ้นมา สลับกันอีกรอบนึง เพื่อความ safety ไหวไหมเนี่ย <laughs> เอามา เอาระเบิดไปโอเคตรงนี้เดินได้เลยไม่ต้องห่วง แค่ระวังหินก็พอ อันนี้เพิ่งตกเดินได้เลย เอาหยิบระเบิดทีนึงโอเคไป สลับฝั่งกันครับ แบบปั๊บ นี่เอ้ยเอาว่ะคนนี้เขาก็เข้าใจว่ะคนนี้เขาก็เข้าใจผมว่ะเขาน่าจะเล่นในคอมมั้งเนี่ยโอ้ ถ้าทางดูแบบกดแบบกระจับกระเฉงนะรวดเร็วเอามา เดี๋ยวผมรอนี้ เดินไปไหนของมึงเดินไปไหนอ่ะทางก็เป็นเส้นตรงมึงเลี้ยวไปตรงไหนวะนะโอเคไม่เล่นกับกูด้วยเอาช่างแม่ง checkpoint 2ไอ้กูขึ้นเอง เฉย checkpoint 2โอ้โห1ผมอาจจะสามารถพาเขาไปถึง checkpoint 2ได้เหมือนกัน เพราะว่า เราอย่าไปดูถูกเขาที่ตรงนั้นเลย ใครๆก็สามารถเป็นได้น่ะฮีโร่ <laughs> มาสลับกันไปผมไปทางนี้เอง เขาก็ดูจะเล่นได้หรือเปล่าเฮ้ยเขาก็ดูเร็วเขาก็ดูเร็วมันน่าจะไม่แย่หรอกมั้งไง เอามาโอ้ยอีกไม่ไกลหรอกมั้งเนี่ยไม่ไกลเองเดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย checkpoint 2ไอ้ checkpoint 1เนี่ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ไม่ยาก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  เร็วอยู่เร็วอยู่มา สลับกันสลับกันครับมา ได้อยู่ ได้อยู่ไม่แย่เลย สลับกันถือเฮ้ยเขาก็ดูใช้ได้เขาดูใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่เอามา เอาไปอันนี้ของกูอันนี้ของกูไม่ใช่ของมึง ไอ้กูเดินอะไรของกูเนี่ยกูเป็นอะไรเอาอาจารย์ระเบิดให้กูเอามาโอเคเอาได้แล้วได้แล้ว เขาเล่นไปเขาเล่นไปเขาเล่นไปเขาเล่นได้เขาเล่นได้เอาไปสลับ ไป เฮ้ยโอ้โหดูอย่างนี้ถูกต้องเลยเนี่ยอย่างนี้ถูกต้องเลยเนี่ย เอ้ยโอ้โห checkpoint 2แล้ว เออเห็นป่ะเนี่ยดูถูกไม่ได้ดูถูกไม่ได้ checkpoint ข้างล่างจะระเบิดแล้วข้างล่างจะระเบิดแล้วเอ้ยเอ้ยทำไมเขาเล่นกันแค่5 วิ 6 วิเองอะ ทำไมเขาเล่นกันแค่นั้นเองอะ เออตายไป <laughs> เอ้ยหรือว่ามันมีแบบเลือกความยากระเบิดได้อะให้มันแบบ น้อยเร็วแค่ไหนอะแบบเวลามันเยอะน้อยเท่าไหร่อะไรของกูรู้พูดเลยเนี่ยปึ๊บปึ๊บเออเอามา ปั๊บ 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 เอ้ยโอ้โหเขาก็คล่องเขาก็คล่องเห็นไหมเนี่ยดูถูกไม่ได้โอ้โห checkpoint ต่อไปนี่ไม่เกินจริง ไม่เกินฝันเอาระเบิดมาโอเคไป มาสลับกันไป มาสลับกันไปครับโอเค เอ้ยไม่แย่ตายแล้วเราสามารถเป็นได้นะฮีโร่ตรงนี้ตัวใครตัวมัน เอ้ยโอ้โหมึงไม่โดนค้อนได้ไงวะ หรือว่าค้อนเราไม่เหมือนกัน <laughs> ค้อนเรามันไม่เหมือนกันวะ เอาไป มาเฮ้ยผมมาแล้วว้าว เดี๋ยวนี้รอกัน เดี๋ยวตามไปรอแป๊บเอาระเบิดไปโอเค รอค้อนโอเคมา เอ้ยโอ้โหไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ นี่ผมกับคุณนี่แบบเข้าขาเนี่ยเอาล่วงไปไหนอะคุณลงมาสลัดระเบิดก่อนนะ เออเอาไปโอ้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่มันฆ่าชีวิตพวกเราอะ พวกเราครั้งที่แล้วอะเฮ้ยอุ้ยเขาเซียนเขาเซียนเขาเซียนเฮ้ยผมจะไม่พลาด เฮ้ยเพื่อนเอาล่วงคู่เลย yes เค ใครมันจะไปผ่านวะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเขากด revive เอาระเบิดไประเบิดเอ้ยเอาระเบิดเอาระเบิดไปก่อนเอาระเบิดไปก่อนกลับมาเอาระเบิดก่อน เออโอเคโอเค อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บระวังนะอันนั้นนะอันนั้นอันตรายนะ เอ้ยเราเข้ากันได้เราเข้ากันได้เราไป checkpoint 2พี่ชาย นี่มัน checkpoint 1ไอ้เหี้ยไป checkpoint 2ไม่ยากไม่ยากถ้าผมไปกับพี่คนเนี้ยแบบชีวิตง่ายนะชีวิตง่ายอยู่ ชีวิตง่ายอยู่อ้าวมา ตัวนี้เข้าใจกันง่ายใช่ไหมพี่ชายคิดเหมือนผมว่าแบบเฮ้ยนานๆทีจะเจอคนที่แบบว่า ไม่ต้องพูดแต่เข้าใจกันอะ ไม่ต้องพูดแต่เข้าใจกันอะ หายากนะเว้ยหายากนะ เดี๋ยวเข้าไปให้อีกฝั่งก็ได้ไปเดินไปก่อน อ่ะมา ไปเจอกันอีกฝั่งโอ้โหดูแบบ นี่จริงๆผมเล่นแบบอัดคลิปนี่ไม่ต้องพูดก็ได้นะไม่ต้องพูดเลยเนี่ยไม่จำเป็นนะเนี่ยสวยครับ เออตรงนี้แหละเอาสลับกันหน่อยไป โอ้โหอันนี้ยากว่ะ ผมจะผ่านนี้ยากว่ะ ผมต้องไปถึงก่อน เฮ้ยขอลองแกล้งหน่อย ไปละ โอ้ย <laughs> ไอ้กูแกล้งเขาได้เขาตายไปแล้ว เดี๋ยวรอก้อนหินอันนี้ลงไปก่อน แล้วผมจะไป โอเค โอเคไม่ดีแล้วขอถอยก่อน ถ้าเราผ่านโหมด normal นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นมาเอ้ยนี่ไงพอดีเลยขอลองกด rocket ดิมันเป็นไงวะ อ๋อ อ๋ออ้าว กูเผลอกดใช้ไป2อันเลยชิบหายแล้วถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเราจะห้ามตายไม่งั้นกูเสีย rocket ฟรีเลยยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ยยังไม่ได้ยิงเลยอะ ไม่มีใครถึงตรงนี้เลยว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอ้าว rocket กูเสียดาย rocket rocket เสียดายว่ะ เสียดาย rocket สัตว์เชี่ยเอ้ยไม่ได้ใช้เลยกูเอ้ยจะไปแกล้งคนอื่นซะหน่อย แล้วมึงปาระเบิดมาทำไมเนี่ย <laughs> กูสาตั้งใจเล่นแบบเงียบขรึมไอ้เหี้ย ตัวปิวเลยอะ เปลี่ยนห้องดีกว่าไอพี่ผู้ชายคนนั้นเขาไปแล้วอะเขาออกเซิร์ฟเลยอะเอ้ยไอ้นี่มันดูรวยกูไปกับไอ้นี่ก็ได้มึงดูมี checkpoint 2อะ checkpoint โอ้โห1กูได้ตัดทิ้งเยอะอีกแล้ว เอาละตัดมาถึงตรงนี้แม่งเลยเห็นป่ะนี่ผมสามารถเลี้ยงผู้ชายคนนี้มาจนถึง checkpoint 2ได้นะแบบยอดอะ <laughs> สุดยอดอะ แบบเขาเล่นเป็นเว้ยเขาเล่นเป็นอยู่แล้วเว้ยเพียงแค่ว่าเขาเหมือนเขาเพิ่งมาเล่นนะอ้าวมา เพราะว่าคุณกับผมเนี่ยสุดยอดเลยนะคุณกับผมเนี่ยมาเราทำได้เว้ย ไอ้ก้อนหินข้างบนมันเป็นแค่กรวดอะมันเป็นแค่กรวดก้อนหินเล็กๆเท่านั้นแหละไม่ยากไม่ยากไม่ยากพี่ชายไปมา มาระเบิดมา โอเคไปตรงนี้แหละที่มึงน่ะต้องระวังเลย ตรงนี้อันตรายมากโอ้โหดูหินดูหิน โอ้โหโอ้โหโอ้โหดู ผมว่าคนเล่นเป็นมันเยอะนะเนี่ยเกมเนี้ย เพราะว่าผมแบบหาคู่น้อยมากนะแบบแต่ทุกคนเขาเล่นกันเป็นหมดเลยแบบโดดเป็นรู้หมดว่าต้องทำยังไงโดดกันคล่องด้วยนะประเด็นอะ สงสัยเกมนี้เราไม่ต้องใช้คำนั้นนะ แบบไม่ต้องดีฟทอโอเคครับแยกกัน โอ้ยมีคนโทรมาโอ้โหรับไม่ได้ด้วยตอนนี้ขออนุญาตสักครู่นะขออนุญาตเล่นก่อนเฮ้ยพี่ชายมันแลกระเบิดกันยากนะตรงนั้นอะ ตรงนี้ต้องรอว่ะ โอเคโอเคผมน่าจะไปได้อยู่ รอกูระวังระเบิดระวังหิน เอ้ยไปกันคู่เลยโอเครับโทรศัพท์แป๊บอ่ะมาครับตอนนี้คงไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแยะตอนนี้แบบกูตัดทิ้งเละเทะแล้วกูขอแค่ผ่านตรงนี้พออียากชิบหายเลยเอามาไม่สนแล้ว ไม่สนแล้วเอาเพื่อน วับอ้าวเฮ้ยทำไมชีวิตมันถึงยากลำบากขนาดนี้ checkpoint ไปอยู่ข้างหน้ากูเองต้องกูเล่นคนเดียวไม่ได้หรอวะ <laughs> กูถือระเบิดคนเดียวได้ไหมกูสลับมือซ้ายขวาเอาหยุดเวลาอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้เหรอ แม่งเลย โอ้โหไปมา ตรงนี้เราไม่พลาดหรอกเราจะไปตายแค่ข้างบนนั่นนะอีหินเวนตะไลนั่นนะแม่งกูอยากจะเดินไปถีบแม่ง เดี๋ยวเจอกันทั้งหมดเดี๋ยวผมตัดไปถึงแบบตรงหินตรงนั้นเดี๋ยวเห็นไหมตรงหินตรงนั้นไหมเดี๋ยวผมจะตัดไปยืนตรงนั้นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวกูตัดไปแม่งตรงนั้นเลยโอเคนะ เมื่อกี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะเมื่อกี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวผมจะไปยืนตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะว้าไปนะผมจะว้าไป เฮ้ยโอเคนี่ตัดมาถึงตรงนี้ครับผมนะตรงนี้แหละค่อนข้างที่จะยากสัตว์ ขอดูก่อนขอดูลายหินก่อน ขอดูลายหิน โอ้โหดูหินดิหินแม่งโคตรเหี้ย <laughs> กูไม่อยากจะพูดแต่หินมันเหี้ยมากอะ เพื่อน เอา อยากคู่กับคนที่กูรู้ใจมากที่สุดในโลกใบนี้ คนนี้แหละ ถูกต้องอยู่กับกูจนมันตายตายไปเลยเหี้ย โอ้ย โอ้ยใจหายหมดกูกำลังเคร่งขรึมเลย เอ้ยดีนะมึงรอด <laughs> โดนหินโขก เหี้ยโอ้ย อะไรอ่ะพ่อของหินเหี้ยอะไรมึงลงมาตรงเนี้ยมึงบ้าปะเนี่ย กูเห็นอะไรแบบ หินมึงลงมานี่เลยเหรอมึงบ้าแล้วหินมันกระเด็นกระดอนไปถึงนี่เลยเหรอไอ้ชิคเกมมึงจะขี้โม้เกินไปแล้ว เกมจะขี้โม้ขี้เหม็นเกินไปแล้วกูจะรอดูหินอันนี้ก่อน เดี๋ยวดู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 ไป อ้า โอ้ มา โอ้ย อยู่ไหมมึงยังอยู่ไหมเล่นกับกูดิเล่นกับกูดิ กูยังไม่ยอมแพ้มึงยอมเหรอ บายโอ้ยโอ้ยไม่อย่าพูดคำนี้ no อยู่กูก่อนถ้าไม่ใช่มึงแล้วจะเป็นใครที่พากูไปถึงตรงนั้น <laughs> เอาไปนะโอ้ no ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ <laughs> อีกนิดนึงอีกนิดนึงก็ได้เอาเฮ้ยโอ้โหมึงมี skin ลูกบอลด้วยว้าว เอ้ยอย่าแกล้งเพื่อนอย่าแกล้งเขาเหรอ <laughs> เฮ้ยมือกูอาจจะไปด้วยกันได้วะมือกูอาจจะไปด้วยกันได้นะเพื่อนนะมึงอาจจะเป็นแบบคู่หูขาใหม่กูก็ได้นะแบบที่เราสามารถแบบพัฒนาความสัมพันธ์ได้แบบโดยไม่ต้อง deep talk อะ <laughs> มาครับคุณผู้หญิงตอนนี้เราแบบเราเปลี่ยนคู่นะคนเมื่อกี้เขาไม่ได้เรื่องเอาพากูไปไหนมันคือทางนี้มึงไปผิดทางมันผิดทางมึงรู้ตัวไหมเนี่ยมึงตายไปเลยไอ้เหี้ย <laughs> มาได้ไหมเนี่ย มาได้ไหม เอ้ยเขาเล่นได้อยู่เขาเล่นได้อยู่ ทุกคนครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ <laughs> ยอมกดชุบชีวิตเลยก็ไปเอ้า มีกี่อันเนี่ยรวยหรือเปล่ารวยหรือเปล่าเราอะรวยหรือเปล่าไปผมเลยไปผมเลย <laughs> ระเบิดไปโอเคเจอกันอีกฝั่ง มา ทุกๆคนครับก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโอเคครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมนะผมไม่ไหวแล้วก็เอาเป็นว่าเอามาลองเล่นให้ดูว่ามันประมาณนี้เอาเป็นว่า checkpoint 2นั้นอ่ะมันยากมากเลย <laughs> การจะไป checkpoint 3นี่มันยากมากเลยครับผมนะมันยากมากมันไม่ไหวจริงๆก็ถ้าเกิดว่าใครชอบแล้วผมแล้วอยากดูต่อนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าอยากดูต่ออยากดูแบบนี้ต่ออยากให้ผมเล่นกับพี่กรณ์อยากให้ผมทำอย่างงู้นอยากให้ผมทำอย่างนี้อยากให้ผมเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ทำนู่นอย่างนี้เฮียอะไรก็ไม่รู้บอกได้เลยบอกในคอมเมนต์เดี๋ยวเราจะมาแบบพิจารณาผมนะแล้วก็ทำสิ่งนั้นกันโอเคไหมอ่ะโอเคก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็จากลาไปด้วยนี้จ้ะ